ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันนะครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ อย่างยับเลยนะ บทสรุปทีมชาติไทยพบทีมชาติมาเลเซียรอบสุดท้าย ยู เจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียเป็นยังไงโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู เจ็ด ปีพบกับทางทีมชาติมาเลเซีย การแข่งขันศึกฟุตบอล ยู เจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายในครั้งนี้ แข่งขันในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา เวลา สิบเก้า นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง True ไอ ดี สนามปทุมธานีสเตเดียม ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สามต่อศูนย์ ทัพช้างศึกมาได้ประตูขึ้นนำมาเลเซีย หนึ่งต่อศูนย์ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกจากจังหวะยิงของพัชรพลเหล็กกุล ให้ทีมชาติไทย ยู เจ็ด ปีนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ ห้าสิบสี่ ชนสรโชคลาภยิงให้กับทางทีมชาติไทยอีกนำห่างไปเป็น สองต่อศูนย์ จากนั้นนาที เจ็ดสิบเก้า นะฮะ ชโนไทยคงเหม็ง ยิงให้ทีมชาติไทย ยู เจ็ด ปีนำห่างมาเลเซียเป็น สามต่อศูนย์ ในครั้งนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่ารอบ แปด ทีมสุดท้ายจะเป็นเช่นไร ตอนนี้ทีมชาติไทยนะฮะขึ้นเต็งหนึ่งแล้ว ก็ถือว่างานนี้เจ้าหนูชุดนี้ดูดีมีอนาคต ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทย ยู เจ็ด ปีกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ มาโน่ชี้พร้อมแล้วขอพาทัพช้างศึกบุกทุบฮ่องกงให้จงได้โดยมาโน่โปรกิ้งขอกู้ศรัทธาผู้เล่นคนที่ สิบสอง พาขุนพลช้างศึกบุกทุบฮ่องกงให้ได้ โฟกัสจุดบกพร่องจากเกมเจ้าไต้หวันมาพัฒนาทีมให้แกร่งขึ้นกว่าเดิม ชมป่อฮ่องกงคือทีมแข็งแกร่งจะประมาทคู่แข่งไม่ได้ในครั้งนี้ หลังจากที่ทางมาโน่โปรกิ้งนำลูกทีม ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลงฝึกซ้อมทิ้งทวนที่สนามฮ่องกงสเตเดียม เมื่อช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าอินเตอร์เนชั่นแนลเอแมชปะทะทีมชาติฮ่องกง ล่าสุดมาโน่โปรกิ้งได้ให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวความพร้อม ก่อนทัพช้างศึกนะว่าเราต้องการเปลี่ยนผลการแข่งขัน เพื่อจะคว้าชัยชนะให้จงได้ เราพยายามจะโฟกัสทีมของตนเอง แก้ไขจุดบกพร่อง เราเตรียมทีมให้ได้ดีที่สุดสำหรับเกมในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ เราไม่ประมาทอย่างแน่นอน ฮ่องกงเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะ โดยเฮดโค้ชชาวบราซิล เยอรมนียังพูดถึงปัจจัยหลักของนักเตะภายในทีมอีกด้วยนะว่า นักเตะจากเจลีกญี่ปุ่นเป็นกำลังสำคัญอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องของความฟิต แต่นักเตะส่วนใหญ่มาร่วมทีมในช่วงปิดซีซั่น เขาจึงช่วยในเรื่องนี้เป็นหลักในครั้งนี้สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ของโลก จะลงสนามดวลกับทางฮ่องกง ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลกในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน ที่สนามฮ่องกงสเตเดียมเวลา สิบเก้า นาฬิกา โดยช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง และก็ช่อง เอ ไอ เอส Play รับหน้าที่ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลชาวไทยได้รับชมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันนี่ครับ รอบหน้าสนุกอย่างแน่นอนผลประกบคู่เอ็มเพอเรอร์คัพชนาธิป สุภโชคเจอใครกันแน่โดยรอบหน้าสนุกอย่างแน่นอนนะฮะเมื่อผลประกบคู่ศึกฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเอ็มเพอเรอร์คัพสองพันยี่สิบสาม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองทีมต้นสังกัดญี่ปุ่นของสองนักเตะไทยของเราเจองานไม่หนักนะโดยคาวาซากิฟอนตาเล่ต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสินจะพบกับมิโตะฮอริฮอกทีมจากทาง เจ ทู ทีมเก่าเหงียนคองเฟืองส่วนคอนเซสโปรทีมจากทางสุภโชคสารชาติเจองานสุดเบาพบกับทางทีมนอกลีกแวร์สปาโออิตะและก็อุระวะเรดไดมอนด์ทีมพันธมิตรของเมืองทองท่ามกลางกระแสข่าวคว้าตัวเอกนิษฐ์ปัญญาจะพบกับทางมอนเจดิโอยามากาตะในครั้งนี้ซึ่งทุกคู่ในรอบนี้จะลงแข่งขันในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมสำหรับทีมแชมป์ในรายการนี้จะได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League รายการถ้วยใหญ่ของเอเชียในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ Breaking News สะเทือนวงการฟุตบอลไทยการท่าเรือจ่อคว้าสองแข้งท็อปทีมชาติไทยชุดใหญ่นะโดยงานนี้การท่าเรือ เอฟ ซี ของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำกำลังจะจัดสองบิ๊กดีลสะเทือนวงการฟุตบอลไทยจ่อคว้าตัวสองแข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างทางเวรเทพป้อมพันธ์กองกลางห้องเครื่องจากทางเมืองทองและก็โฟแบร์อานันต์ยอดสังวานแนวรุกตัวเก่งจากลำพูนวอริเออร์เพื่อเสริมแกร่งทีมเพื่อจะเบียดล่าแชมป์กับบุรีรัมย์และก็บีจีพร้อมกับเสริมแก่งทีมหลังจากได้ตั๋วไปลุยเวทีเอเชีย เอ เอฟ ซี Champions League ในรายการหน้าแต่ในดีลของวีรเทพป้อมพันธ์มีการรายงานล่าสุดจากการท่าเรือยื่นข้อเสนอให้กับทางเมืองทองอยู่ที่ สิบห้า ล้านบาทสุดท้ายเมืองทองจะยอมปล่อยตัวหรือไม่ทางนี้ก่อนหน้านี้การท่าเรือเพิ่งจะเปิดตัวบารอสทาเดรีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญปฐมพลเจริญรัตนพิลมชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของทีมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้การท่าเรือเอาอีกแล้วนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันมาดามแป้งช็อปกระจายช่วงนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ยืนยันสี่ชาติร่วมหวดแข้ง คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศไทยนะโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพ ครั้งที่ สี่สิบเก้า ได้รับการยืนยันทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนำโดยทีมชาติอิรักอันดับที่ หกสิบเจ็ด ของโลก ทีมชาติเหนือเลบานอนอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลก ทีมชาติอินเดียอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลก และก็ทีมชาติไทยเจ้าภาพอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ของโลก โดยจะแข่งขันกันในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยายนที่ประเทศไทย ส่วนการแข่งขันจะมีการจับสลากแข่งขันในรอบรองชนะเลิศในวันที่ เจ็ด กันยายน และก็รอบชิงชนะเลิศ รอบชิงอันดับ สาม จะแข่งในวันที่ สิบ กันยายน สำหรับทีมชาติไทยเคยเป็นแชมป์ คิงส์คัพ มาแล้ว สิบสี่ สมัย โดยครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ในยุคที่มีมิรวัน ราเยวัช เป็นกุนซือ ส่วนผลงานในปี สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยคว้าอันดับ สาม หลังเอาชนะทีมชาติตรินิแดดแอนด์โตเบโกไป สองต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร กันยายนเดี๋ยวเจอกัน เรามาดูประเด็นข่าวจอบานกันครับ ช้างศึกซ้อมเข้มก่อนดวลฮ่องกงธีรศิลป์เผยพร้อมลุยเต็มที่นะโดยช้างศึกชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมที่ฮ่องกงครั้งสุดท้ายธีรศิลป์ชี้กำลังเร่งฟื้นฟูร่างกายหวังสู้เต็มที่เพื่อคว้าชัยโดยการนี้เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์นัดที่สองเจอกับทีมชาติฮ่องกงในวันพรุ่งนี้โดยการฝึกซ้อมในวันนี้เน้นไปที่การเข้าทำเกมรุกและเกมรับจากลูกตั้งเตะตลอดการฝึกซ้อมมีฝนตกปล่อยๆตลอดเวลาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงด้านธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยได้เผยถึงความพร้อมของทีมนะว่าหลังจากเกมที่ผ่านมาทุกคนนั้นได้ฟื้นฟูร่างกายและก็ทำร่างกายให้พร้อมสำหรับการเจอกับทางฮ่องกงรวมไปถึงได้ฝึกซ้อมวิธีการที่จะใช้เล่นในเกมวันพรุ่งนี้โดยสนามแข่งขันกับที่ไต้หวันได้มีความแตกต่างอยู่พอสมควรเรามาที่นี่มีฝนตลอดนะสนามก็อาจจะลื่นแต่ว่าเราไม่มีข้ออ้างต้องเล่นให้ได้ตามที่เราเตรียมตัวมาสำหรับทางโปรแกรมฟีฟ่าเดย์นัดส่งท้ายของทีมชาติไทยจะพบกับทางฮ่องกงที่ฮ่องกงสเตเดียมวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง และก็ เอ ไอ เอส Play ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ ทีมฟุตบอลคนตาบอดฉลองความสำเร็จหลังซิลแชมป์พาราเกมโดย เอ็มพันสปอร์ตจัดงานเลี้ยงฉลองทีมนักฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยหลังซิลแชมป์อาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสอง ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาสืบเนื่องจากฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยตบเท้าเข้าร่วมการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสอง ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาวันที่ สามถึงเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาและสามารถคว้าเหรียญทองมาได้สำเร็จโดยเอาชนะเสือเหลืองมาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศขาดลอยไปถึง สี่ต่อศูนย์ ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนบิ๊กเสือโสพลเสือพันธ์ประธานบริษัท เอ็มพันสปอร์ตจำกัดพร้อมอาจารย์เสาวนีเสือพันธ์ภรรยาและคณะผู้จัดผู้จัดการงานได้มีการจัดงานเลี้ยงฉลองให้กับนักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยณห้องประชุม เอ็มพันสปอร์ตหลังโชว์ผลงานยอดเยี่ยมผงาดแชมป์อาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสอง ได้สำเร็จนะ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นสำหรับแข้งช้างเผือกไทยนะฮะประกอบไปด้วยประคองบัวใหญ่ปัญญาวุฒิคุพันธ์สุริยะยิ่งฉุรสวันชนะประดับศรีธนวินชื่นตาสนั่นเพชรกระจ่างสุขรณลตะภูนาสตายุ วันนิตพรชัยกสิอุดมไพศาลพิชิตสมบูรณ์ศักดิ์และก็ทีมงานสตาฟโค้ชโดยท่านประธานเปิดเผยนะว่าผมรู้สึกยินดีและก็ภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนทีมฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทย เราพร้อมที่เดินเคียงข้างกับทีมฟุตบอลคนตาบอดไทยเพราะว่าการให้โอกาสกับผู้พิการเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจหวังว่าพวกเขาจะเดินหน้าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติต่อไปในครั้งนี้ แต่ที่ทางประคองบัวใหญ่กัปตันทีมได้มอบชุดวอร์มที่ใช้ในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมให้กับทางโสพลเสือพันธ์เป็นที่ระลึกพร้อมขอบคุณเอกพันธ์สปอร์ตที่ให้การสนับสนุนสนามฝึกซ้อมอาหารและก็ที่พักแก่ทัพนักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยมาโดยตลอดสำหรับทางทัพนักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยมีโปรแกรมเตรียมเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลคนตาบอดโลกรอบสุดท้ายที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมและก็ต่อด้วยอาเซียนพาราเกม สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ